ใช่ไหม
ครับตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆครับกำลัง
อืม
on air อยู่นะครับผมก็เอ่อรับบทเป็นรินครับ
อืม
เป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของกันเลยนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเล่นเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเพราะว่าเป็นละครที่เกิดมาเพื่อเพื่อกันจริงๆด้วย
เกิดมาเพื่อการจริง
จริงๆบอกว่าหมายถึงว่า
ด้วยด้วยตัวบทรินเนี่ย
character มันตรงกับเราใช่ไหม
ใช่ครับคือเป็นนักร้องด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงลูกกรุงเก่าๆด้วยนะครับผมซึ่งเอ่อคุณพ่อเนี่ยชอบอยู่แล้วด้วยเพลงสมัย
อืม อืม
สองพันห้าร้อย อย่างเพลงของคุณอาพัชรินทร์ธนาครนะครับผม
อืม
อืม
ก็แล้วก็มาถึงรุ่นลูกอย่างกันได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงเก่าๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ประทับใจครับ
คือ คือจริงๆแล้วผมบอกว่าเขาเป็นคนที่ถ่ายทอดเพลงพวกนี้ได้ดีมาก
ดีมากครับ
ตั้งแต่สมัยเดอะสตาร์เจ็ดแล้วพี่ประทับใจ
มาผมประกวดเดอะสตาร์หกครับพี่
จริงๆไม่ได้อวย เอาเหรอ
เฮ้ย
ไม่ไงถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพี่ไม่พูดผิดก็จะไม่สนใจเออมันเป็นการเรียกร้องความสนใจของพี่
ไปคุยกับผมก็ได้ เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นมุกเป็นมุก
เป็นมุก
พาว่างั้นโอเคโอเคโอเค
เป็นมุกเออ เดอะสตาร์หกตั้งแต่เดอะสตาร์หกแล้วอะไร
ครับ
ฮะ
นะเพลงอะไรนะน้ำตาแสงใต้
อ่า
ชอบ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 
ผมชอบเพลงนี้มาก
อืม
จินตนาการ
พี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นมุกกันแบบนี้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่หว่า ลมใต้ปีก
เออ
เออ
ลมใต้ปีกใช่ไหมพี่
ออกแนวนกกระทา
นะครับแล้วเป็นไงพ่อแม่ว่าไงบ้างกับบทบาทการแสดง
พ่อแม่ไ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 ด้ว่าอะไรครับ
อ่าคอมคอมเมนต์คอมเมนต์
พ่อแม่เพราะว่าเพราะว่า
เขาเป็นคนดีใจ
ว่าไงบ้าง
ทำในสิ่งทำทำในสิ่งที่ดีก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็
นะ
อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าแบบว่าเขาแบบเขาโอ้ขอบคุณครับผมไปแล้ว โอ้เครียดเลยเครียดเลยไปถามอย่างนี้
เอาเลยอยากถามว่า
เออ
เรื่องแรกยากไหม
เอาตกลงพ่อแม่ว่าอะไรนี่เก็บไว้ก่อนใช่ไหม
เก็บไว้ก่อนบอกว่า
เก็บไว้ ก่อนเก็บไว้ก่อนก็ได้
เรื่องแรกยากไหม
เรื่องแรกยากไหมสนใจพี่ก่อน
เรื่องแรกยากมากครับยากมากคือเราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องของการแสดงมาเลยหน้า
อ่ะ
อืม
หน้ากล้องหรือว่า
ขอกุ้งขอป้ายเบลนิดนึงดิ
เอ่อเข้าฉากเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับก็วันแรกรู้สึกว่า
อืม
หลายเทคมากเป็นสิบกว่าเทคครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเกรงไปหมดทุกอย่างแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยกล้องมีสามตัวต้องแบบมองมุมไหนมุมไหนวะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างครับแต่ว่าคือเรามีทฤษฎีและได้มีโอกาสเรียน acting กับหม่อมน้อยก็เรียนใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อ่าก็เอ่อทฤษฎีเนี่ยเรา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 มีเราเราเข้าใจแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะนำมาใช้ในการแสดงจริงๆในต่อหน้ากล้องยังไง
คือมันจะเป็นการจูนยากไงแบบว่าเออเราไม่เคยมีสนามมาลองก่อนแล้วพอลงสนามจริงเลยมันก็ทำหาทางไม่ถูกแต่สักพักได้ข่าวว่าผู้กำกับก็ชมนะว่าเล่นดี
ใช่ครับ เออ ใช่ครับ มันเป็นธรรมชาติของการอยู่แล้วครับเพราะว่า
โอ้ เป็นคนที่แบบว่าพัฒนาเร็ว
เป็นคนที่มีพรสวรรค์เร็วมาก
โอ้โห
เอาเล่นครับก็
มีถุงก๊อบแก๊ปไหมครับ
ไม่
เอาไปทำไมครับพี่
อ๋อที่เอามาคลุมหัว
ไม่คือผมจะบอกว่าก็จริงๆแล้วได้ได้ประสบการณ์จากจากพี่ๆนะครับผู้กำกับแล้วก็พี่ๆนักแสดงที่เอ่อเขามีประสบการณ์มามาแล้วก็
อืม มีความสามารถ
อืม
ก็ได้ช่วยสอนกันแล้วก็เอาความรู้จากหม่อมนี่แหละครับไปไปใช้
อืมใช่ใช่
นะครับผมก็คือทำให้รู้สึกว่ามันมันคลิกเร็วขึ้นแล้วก็แล้วก็แบบแล้วก็เข้าใจว่าเออที่เรียนหม่อมมาเนี่ยเอาไปใช้ยังไง
อ๋ออยู่
ก็ก็เลยแบบ
อืม
ในโลกของตัวละครได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับผม
ครับโอ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่ามีคนช่วยกันสอนหลายคนเลย
อืม
ใช่ครับมีคนช่วยช่วยสอนเยอะครับทั้งพี่ๆที่แสดงด้วยกันอย่างพี่โน่หรือว่าพี่สนอะไรเงี้ยครับ
โผล่เข้ามาไม่รู้ช่างมัน
เออพี่
ที่เขาเคยผ่านกันผ่านการแสดงมาแล้วก็ก็จะสอน
พี่โน่ว่าไงบ้างพี่โน่ว่าไงพี่โน่สอนยังไงบ้างพี่โน่พี่โน่สอนอะไรได้บ้าง
<laughs> พี่โน่ เอ่อ
เออ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วพี่โน่ก็ก็แรกๆเหมือนกันครับก็คือก็พี่โน่
พี่โน่สอนอะไรได้บ้าง เฮ้ยแต่เขาผ่านมาหลายเรื่องนะทั้งละครเวที
ใช่ครับ ละครละครเวที
อืมถ้าเวลาหารักอืม
แล้วก็ข้ามเวลานะครับผม ก็พี่โน่ก็จะจะเป็นสไตล์ที่แบบว่าเฮ้ยพี่ก็ยังไม่ค่อยเก่งกว่า <laughs> ก็คือปรึกษากันไปกันมาปุ๊บสรุปแล้วไม่ได้อะไรเหมือนกัน
เอา
ทำไมล่ะ
คือ
เอา
คือได้ได้แต่ว่าได้แต่ว่าถามกันไปถามกันมากันเอ้ยพี่พี่ครับผมว่ามันใช่เหรอพี่เออพี่ว่ามันใช่เหรอวะ
เอากันเราอยู่กรุงเทพเหรอ อืม
เอ้ยผมว่าไม่ใช่นะเออพี่ว่าไม่ใช่วะ
แล้วสรุปได้คำตอบจากใครนะ
คือมันมันก็เป็นคำตอบที่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ก็จะแบบ
เหมือนมีเพื่อนคุย
ปรึกษาใช่ครับปรึกษากันมากกว่า
อ๋อเราก็ตั้งคำถามเดียวกันแล้วก็ปรึกษากันแล้วก็จะได้ผลลัพธ์มันออกมา
ใช่ครับ ใช่แต่ก็จะมีคำปรึกษาที่ดีๆหลายๆอย่างอย่างอย่างเรื่องของเอ่อการที่เข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าหรือว่าทำงานต่างๆในวงการนี้เพราะว่าแกจะ
อืม
ไปทำงานเยอะกว่าเราอะไรเงี้ยครับก็ก็จะสอนเราด้วย
อืมอืม ว่าวางตัวยังไงเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับผม
อืม
นี่นอกผมไม่ถามแล้วว่าพ่อแม่ว่ายังไง
อ่ะพ่อแม่บอกว่าอ๋อผมจำได้เลยครับ วันแรกครับวันแรกที่ละคร on air
โอ้ยย้อนกลับมาอีกเหรอ
วันแรกที่ละคร on air ครับ
ครับผม
พอละครจบปั๊บคุณแม่โทรมาร้องไห้ครับ
ทำไมอ่ะ
บอกว่า
ทำไมลูกดำเงี้ย ใช่ป่ะ
ไม่คุยกับพี่แล้วครับ วันแรก คือวันแรกที่ ที่แบบว่าแม่เอากันอะไรกัน
เออ
ก็คือแม่โทรมาปุ๊บพอละครจบปั๊บแม่โทรมาแล้วก็แบบร้องไห้แบบแม่คือมันเป็นฉากที่เอ่อตอนท้ายเนี่ยนะครับกันเนี่ยต้องลาหลวงสามคนเนี่ยต้องต้องลาหลวงพ่อ
อ๋อลาหลวงพ่อ
นะครับเพื่อจะไปอยู่กรุงเทพไปอยู่บางกอกนะครับแล้วก็จะเหมือนกับหลวงพ่อเหมือนกับเหมือนกับพ่อของเราอะครับที่ที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แล้วก็พอวันนึงต้องจากหลวงพ่อไปก็รู้สึกแบบมันก็ใจหายเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็เลยฉากนั้นก็เลยแบบเล่นได้แบบอินมากครับมีน้ำตาแบบน้ำตาไหลออกมาด้วยแล้วก็
อืม
แล้วคุณแม่ก็แบบโทรมาบอกว่าแม่แม่นึกถึงตอนที่แบบแม่เอาการไปฝากไว้ที่วัดตอนที่เรียนที่สวนกุหลาบ
อ๋อ อ๋อนี่ประสบการณ์เดียวกัน
ใช่ครับแม่ก็รู้สึก
อ๋อสมัยตอนนั้นเราก็อยู่วัดมาก่อนเหมือนกัน
ใช่ครับแม่ก็เลยแบบร้องไห้ออกมาครับ
เออแสดงว่าเรื่องนี้นี่ character ตรงกับคุณมากเลยนะตั้งแต่อยู่วัดเป็นนักร้อง
ครับ
อ่าก็
อ่า
เออ
ก็เขาบอกแล้วว่าสร้างมาเพื่อกันจริงๆนะครับ
เออ
ครับ
ถามถึงพ่อแม่แล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างดีกว่าอ่าเดี๋ยวถามแฟนคลับดีกว่าแฟนคลับชอบไหม
ถามว่าไงบ้าง
ชอบ
อ่าดูทุกตอนเลยไหมครับ
ดูตอนไปไหนไม่ได้
ดู
<laughs> ไปไหนไม่ได้ด้วย
แค่เห็นข้างหลังก็ชอบแล้วอ่ะ
เออ
โผล่มานิดๆหน่อยๆโอ้ชอบเออ
เห็น เห็นข้างหลังจำได้ไหม
ได้
นะครับ
นะครับ
ก็ก็เอ่อขอบคุณครับเพราะว่าได้ได้ได้ฟังคอมเมนต์ต่างๆคำติชมต่างๆจากแฟนๆนี่แหละครับก็เลยแบบรู้สึกว่าประทับใจมากๆเพราะวันแรกก็แบบเช็คเอ่อตามเว็บเว็บไซต์ต่างๆนะครับว่าเออเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
เช็คเรตติ้ง อืม
ครับ
หลายๆคนก็ชอบในบทบาทตินเพราะว่าเป็นบทบาทที่เหมือนกับมอบความสุขให้หลายๆคนด้วยทั้งทั้งได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยแล้วก็เป็นบทที่สองคนนั้นก็จะแบบเข้มๆไงครับไอเราก็เป็นตัวตลกของเรา
อืมใช่ อืม
<laughs> เป็นตัวแบบป๊อตๆอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยไม่ค่อยสู้คนอะไรเงี้ยครับก็
เออ อันนี้ตรงกับตัวจริงไหม
เออนี่เป็น เป็นสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็
เออ
แล้วก็เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้จริงๆ
โอเคเราข้ามประเด็นนี้ไปดีกว่า
เอาก๊อปแก๊ปมาให้ผมด้วยครับ เมื่อกี้พี่ขอแล้วผมขอด้วยนะครับ
เออ พี่ขอถังดีกว่าตอนเนี้ยเออเป็นถังเลย
โอเป็นหางเลยเหรอฮะ โอเคครับกันแล้วอย่างนี้เนี่ยนอกจอและในจอก็สนิทกับโตโน่ด้วย
ครับ
นะครับแล้ว
นี่ร่วมงาน
มันมีส่วนช่วยไหม
ความสนิทกัน
เออ
ความสนิทกันในการแบบเข้ากล้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันทำให้เขินกันมากขึ้น
มันก็ มันไม่เขินแล้วครับมันมันรำคาญขี้หน้ากันมากกว่าครับเพราะว่า
โอ้โห พูดถึงได้ดีมาก
น้องกันใช้คำว่ารำคาญในที่หน้า
พูดเล่น
นะครับโตโน่ดูอยู่หรือเปล่าครับ
อ่า
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นศัพท์ภาษาไทยโบราณคำหนึ่ง
ไม่คือเราเป็นคนจริงใจครับเพราะว่าเราทุกวันนี้คือทำงานทุกวันแล้วก็ นอกเหนือจากถ่ายละครเสร็จปุ๊บเนี่ยวันธรรมดาที่ไม่ทำงานก็มีโปรโมทออกรายการก็ออกรายการด้วยกันปุ๊บแทบจะเจอกันแบบทุกๆวันนะครับ
อ่า อ้าว
ก็เลยแบบเออโอเค
แล้วสนยุคอะสนยุคก็เจอทุกวัน
ก็เจอทุกวัน
เออ
ก็ก็คล้ายๆเหมือนกันครับ
อันนี้ก็เหมือนกันตอนแรกก็เป็นเพื่อนร่วมงานใหม่
อ่า
ครับ
อ่าพักๆไปไปมา
ก็สนิทกันครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพี่สนพี่เอกพี่โน่แล้วก็
อืม เออเอกว่าไงบ้างเอกเอกเป็นไง
โอ้พี่เอก น่ารักครับเป็นคนน่ารักเป็นคนที่
อะไร
นี่
พี่สาวเราพี่สาวเรา
เอาพี่สาวพี่สาวโอเค
นะฮะ ก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีครับแล้วก็แล้วก็แกจะชอบฟังเพลงกันเวลาไปกองถ่ายปุ๊บเนี่ยจะชอบให้กันแบบกันร้องเพลงให้ฟังหน่อยเหมือนมีตู้เพลง
อ๋อกดได้หยอดเหรียญได้
หยอดเหรียญได้อะไรอย่างนี้
แต่ไม่หยอด
อืม
แต่ไม่หยอด
ไม่ขออย่าง
ไม่หรอก
ใช้
เดียว
อย่าอ้าปากเดี๋ยวเหรียญร่วง
ใช่ ครับเมื่อสักครู่นี้พิธีกรของเราปล่อยมุกว่าอย่าอ้าปากอย่าอ้าปากเดี๋ยวเหรียญร่วงนะครับ ทุกคนเงียบกริบกัน
ผมชอบมากเลยช็อตนี้นะครับ
เออสวัสดี
เอาหน้าตาเข้าคมมาทำไง
ชอบจริง เงียบอีกแล้ว
ไม่มีใครหืออือเลยเออ
เออ นะ โอ้อย่าลืมไปใส่เสียงจิ้งหรีดด้วยแล้วกันจะขอบคุณมาก
ขอบคุณเออ
นะครับ
แล้ว เอ๊ะดูเขาเรียบร้อยนะเอ๊ะเรียบร้อยไหม
หลายคนจะมองว่าเขาเรียบร้อย
ดูในในบทอะในบทเอ๊ะดูเรียบร้อยมากเลยนะ
แต่ผมว่าเขาเขาเป็นคนโก๊ะมากครับ
จริงเหรอ
เป็นคนที่ พวกเราทั้งสามคนเนี่ยครับเวลาที่เข้าเข้าเข้ากองกันเนี่ยจะชอบแกล้งพี่เอกมากเพราะว่าเป็นคนที่แกล้งแล้วจะมี
อืม
react กลับมาครับจะแบบมีงอนมีหน้าบูดหน้าเป็นก้นก็มีครับ
หน้าเป็นก้น
หน้าเป็นก้นหน้ายังไงครับหน้าเป็นก้นพี่ดิวทำนี่ครับ
ใช่
พี่คงไม่เหมือนต่อดีกว่า
เขาไม่ต้องทำอยู่แล้วเพราะหน้าเขาเป็นก้นอยู่แล้ว
อ๋อโอ้ยกัดกัดกันนะฮะ
ขอโทษแฟนคลับพี่ดิวด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมคนก็จะเห็นน้องกันในมุมนี้ครับ
เออนะเอาอย่างนี้ดีกว่า
นี่ก็ได้
ไอ้ดิ
เอาอย่างนี้ดีกว่ากัน
ครับ
ชอบใครประทับใจใครที่สุดในเรื่องนี้ตั้งแต่ร่วมงานมา
ประทับใจใครที่สุดเลยครับ
พี่แอนอลิชาป่ะ
ประทับทุกคนประทับทุกคนครับ
ประทับใจทุกคน
ประทับใจทุกคนครับเพราะว่าทุกคนแบบว่าตั้งใจมากๆแล้วก็แล้ว
นะฮะ
อืม
ก็เหมือนกับ
อยากให้งานออกมาดีทุกคน
ใช่ครับแล้วก็เอ็นดูเราคือการจะชอบเวลาเข้ากองจะชอบไปกวนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะแบบ
อืม
เออเอาวะมันกวนมาก็เล่นกับมันหน่อยคือเข้าใจว่าบางทีเขาเขาเขาอาจจะรำคาญเราก็ได้แต่ว่าเขาก็ยังเล่นกับเราอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึก
จริงๆแล้วเขารำคาญหรือเปล่า ไม่ไงจะเป็นแบบว่าเป็นมีเป็นแบบคนที่มีความน่ารักส่วนตัว
เออ
อืม
ในความรำคาญนี่แหละ ไม่เป็นไรผ่านมาเถอะพี่ก็พี่ก็พี่ก็
นี่พี่กำลังชมอยู่ใช่ไหมฮะ
เออพี่กำลังชมอยู่
เออนะครับนอกจากเล่นละครแล้วนะฮะก็มีส่วนร่วมได้ร้องเพลงด้วย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ร้องหลายเพลงด้วย
ครับ
เออและที่สำคัญคือเป็นเพลงดังในอดีตทั้งนั้นเลยในรวบรวม
นะครับ
ใช่ครับโดยเฉพาะเพลงเรือนแพครับซึ่งเป็นเพลงประกอบละครหลักๆเลยของเรื่องนี้นะฮะ
อ๋อ
ก็
อยากฟังไหม
อย่า
อ่า
เสียงดังๆหน่อยเด้
อย่า
ไม่ได้ยินเลย
อย่า
โอเค
เอาครับ
เรานี่ไวเลสแล้วเนี่ยตอนนี้
จัดจัดให้หน่อยจัดให้หน่อย
จะให้หน่อย
ตอนนี้เนี่ยไม่เรา
ทีมงานครับกีตาร์ครับ
แต่แต่ว่าเราจะให้น้องกันร้องเฉยๆไม่ได้ต้องมีกีตาร์ด้วย
แม่
ครับดูนะครับมันจะมีกีตาร์เข้ามาในมือครับ เดี๋ยวทำเราทำ ซี จี ทีหลัง
เออนะ